ตอนนี้เราอยู่กันที่เมือง
Tafí del Valle.
เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ทางตอนเหนือของอาร์เจนตินานะคะ เมื่อวานอากาศหนาวมากหมอกเต็มไปหมดเลยไม่ได้ถ่ายนะจ๊ะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะไป trekking ดูจุดชมวิวกันค่ะ ไปกัน
Tafí del Valle นะคะเป็นเมืองใจกลางหุบเขานะคะในเขตจังหวัดตุกุมันทางตอนเหนือของอาร์เจนตินา พื้นที่แห่งนี้เนี่ยมักจะเกิดแผ่นดินไหวอยู่บ่อยๆนะคะแล้วก็ในทุกๆ 30 ปีเนี่ยจะเกิดแผ่นดินไหวขนาดรุนแรงแล้วก็ปานกลางนะที่แห่งนี้นะคะ
สภาพอากาศโดยทั่วไปที่นี่
ปกติแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นและชื้น แล้วก็จะมีหิมะตกในช่วงฤดูหนาวด้วย ซึ่งเรามาในช่วงฤดูหนาวพอดี เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามันยังไม่ได้เขียวมาก อาจจะยังไม่ได้เข้าหน้าฝนก็เลยยังไม่เห็นทุ่งหญ้าเป็นสีเขียวเท่าไหร่นะคะ
มองเห็นหรือเปล่า หนาวควันออกปากเลย รอให้แดดมันขึ้นตรงหัวกว่านี้มันจะหายหนาวค่ะ ตอนนี้แสบจมูกมาก มันเริ่มแล้วจ้ะ มันเริ่มดันเนินเฮ้ยๆแล้ว เราต้องขึ้นไปทางนั้นค่ะ ขึ้นไปข้างบน โอ้ ตอนนี้ก็ถอดองค์ทรงเครื่องแล้วจ้า ร้อน อากาศชักพอใช้ได้ละ พออยู่ได้ไม่หนาวควันออกปากก็โอเคละ ขึ้นเขามันก็เลยเหนื่อยง่ายหน่อยแต่ว่า พอเห็นวิวแล้วคงจะหายเหนื่อยอ่ะ ไปต่อจ้ะเหนื่อยจ้า พักก่อน ยังคุยกับจาเวียอยู่เลยค่ะว่าถ้าสมมติที่เนี่ยมาในช่วงหน้าฝน ก็คงจะเขียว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 สวยกว่านี้นะคะ แต่ว่าเรามาในช่วงหน้าหนาว This is cold season right?
Winter.
Winter มันก็เลยแบบดูแห้งแล้งเนาะเหนื่อยมากว้าวอลังการงานสร้างโฮสเทลเราอยู่ตรงนู้นค่ะ ตรงเราเนี่ยประมาณเนี้ย ตรงแถวแถวเนี้ย มาไกลอยู่นะ โอ้ยแต่พอไอ้ท่าน horse เหรอเจ้าเนี่ย มีม้าอยู่ตรงนู้นด้วยค่ะ และนี่คืออีกจุดหนึ่งที่เราเดินมาถึงค่ะ เห็นวิวทะเลสาบด้วยจ้าดา เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะเดินจากข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะไปดูทะเลสาบตรงนู้นนะจ๊ะ แต่ว่าทางเนี่ยมันเป็นทางเรียบเพราะฉะนั้นมันเดินง่ายแต่ว่าไกลเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูกันจ้า มีทางไปเพิ่มค่ะ แต่ว่าไม่ไปแล้วนะคะไม่ไหว
ขี้เกียจ
<laughs> โอเค ก็ตรงนี้มันก็โอเคแล้วไงวิวมันก็โอเคแล้ว
ขี้เกียจ
ว้าว เช้าอีกวันที่สดใสวันนี้อากาศดีเหมือนเดิมจ้า แล้วเราก็เดินกำลังจะไปที่แม่น้ำค่ะ แต่ว่า เราก็เดินปกติของเราแล้วดู หมาน้อย มาจากไหนก็ไม่รู้ ตามมาประมาณ4ตัวได้ มาไม่ได้เรียกเลยนะ มากันเองนะ โอ้ยแล้วเดี๋ยวก็มีปัญหาไปกัดคนนู้นคนนี้ ดู มากันเองนะ 4-5 ตัวนะ มาทำไมอ่ะ They love you. Now survival จาก4เหลือ2ค่ะ น้องงัว น้องงัวด้วย เนี่ยมันเป็นปัญหาไม่อยากไปไหนกับหมาเพราะว่ามันอย่างเงี้ย มันพาหมาตัวอื่นทำให้เราเดินลำบากมากค่ะ แล้วเนี่ยไม่ได้เรียกมันมาเลยนะ มันมาของมันเองอะ โอ้ย อยากจะสลัดหมาออกแต่ไม่รู้จะทำยังไง จะไปถึงที่หมายไหมเนี่ย โอ้เดินยากมาก ต้องถึงกับหยิบก้อนหินทำท่าไล่ๆนะคะ เพราะว่า ไม่งั้นมันเป็นปัญหามาก ตอนนี้พวกนางก็พยายามเตลิดกันไปไกลแต่ว่า ก็ยังมองเราอยู่ห่างๆ แล้วก็ตามเราอยู่ห่างๆอ่ะ ไม่รู้ไปรักกันมาจากไหน ความคาดหวังของวันนี้นะคะ เราคาดหวังว่าเราจะเดินไปจนถึงทะเลสาบ ซึ่งเขาบอกว่าไป 9 กิโลเมตรกับ 9 กิโลเมตร ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า แต่เราพยายามเดินเลียบแม่น้ำเล็กๆ อันนี้นะคะ เพราะว่ามันสวยดีอะเนาะ ถ้าถึงไม่ถึงยังไงนะ แต่ก็ได้ดูแม่น้ำอะและก็คิดว่าตอนนี้นะคะ พวกเราสลัดน้องหมาหลุดแล้วนะคะ น้องหมาน่าจะแยกย้ายไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้เนาะ ก็ทำให้เราเดินสะดวกมากขึ้นจริงๆค่ะ เป็นคนรักหมานะ แต่ว่าไม่อยากมีปัญหาเพราะหมาเนาะ ไม่อยากโดนหมาอื่นกัดด้วย นี่ <laughs> แม่น้ำตรงนี้เขาทำฝายด้วยค่ะ นี่น่ารักจัง มีป่งมีเป็ดด้วยนะ กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ยังไม่ถึง น้องหมา Hola. ทำไมสวยขนาดนี้ จะถึงไหมเนี่ย ทางมันเชื่อมกันไหมเนี่ย จ้านา เอาละจ้า มาถึงแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะคะ เพราะว่าเราไปต่อกันไม่ได้ค่ะ มีแม่น้ำกั้นกลางนะจ๊ะ แต่ใดๆก็คือวิวดีมาก ดู ความอลังการงานสร้างนี้นะคะ สวยมากจริงๆ ภูมิศาสตร์นะคะ ภูเขาลายล้อมด้วยดูฝั่งนี้นะคะ โอ้ สวยงาม แค่นี้ก็พอใจแล้วค่ะ ดู เออ <laughs> เนาะสวยจังเลย จ้า